สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ผบ.ตร.เผยคดีน้องชมพู่และก็ฝากถึงคนร้าย เป็นที่มาที่ไปวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยหยิบยกมาคดีดังที่ผู้คนให้ความสนใจมากมายก็ว่าได้ทั่วไทยทั่วโลกอย่างที่ว่าคนที่ติดตามมา 8 เดือนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ8 เดือนกว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปณตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะออกหมายจับใครอะไร มีแต่ข่าวลือค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีข่าวลือหนาหูจากคุณอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนี่แหละค่ะพี่น้องคะเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าคุณอัจเองก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร แต่คำพูดที่เขาทำการไลฟ์สดที่เขาโพสต์ มันก็สามารถที่จะคิดตามได้ค่ะว่าหมายถึงใคร เพราะว่าคุณอัจเขาบอกว่าเป็นเทวดานางฟ้า เป็นผู้ชายที่ผมยาวแล้วมาโกนผม เป็นคนที่มันไม่เคยนอนกับเมียมาหลายปี แล้วเป็นคนที่สองซิม แล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่าพูดจาให้เขารักเขาชอบ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็เป็นคนโหดคนร้าย มีทางไสยศาสตร์ มีทางหลีกหลงเหล็กไหลอะไร เป็นข่าวออกมาค่ะพี่น้องคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเราก็ใช้วิจารณญาณแต่ที่แน่นอนก็คือต้องรอทางตำรวจออกมาสรุปสำนวนคดีเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ท่านผบ.ตร.ก็มีการฝากออกมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องขาบอกว่าท่านจะเชื่อบาปบุญคุณโทษหรือไม่ก็แล้วแต่ยังไงท่านก็หนีไม่พ้นหรอกถ้าท่านเหนื่อยที่จะหนีก็ให้มาคุยกันว่ามีการเกิดอะไรขึ้นบ้าง นั่นคือท่านผบ.ตร.ออกมาเผยเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา แต่มาดามหน่อยมาคิดตามอย่างนี้ค่ะ เป็นในส่วนที่ท่านผบ.ตร.ออกมาพูดนี่มันมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าท่านได้ข้อมูลที่ชัวร์ชัดแล้ว เพียงแต่ว่าท่านจะลองดูว่าสิ่งที่คนร้ายจะสำนึกไหมจะสารภาพไหมนั่นคือสิ่งที่รอ และที่สำคัญก็คือคนที่ไปให้เข้าเครื่องจับเท็จ6คนสุดท้าย6คนล่าสุดก็เหมือนกับว่าท่านผบ.ตร.บอกว่าสรุปคำนวณคดีก็จะเอามาประกอบกันมันน่าจะเสร็จภายในอาทิตย์นี้กรณีที่เข้าเครื่องจับเท็จที่จะเอามาสรุปกันว่าเป็นอะไรยังไงว่าผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงสรุปให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นั่นคือผบ.ตร.ฝาก แต่มาดามหน่อยคิดตามค่ะพี่น้องขาคิดตามแบบในๆก่อนหน้านั้นคุณอัดมาบอกเราทุกคนก็ผู้ที่ติดตามข่าวก็เห็นละค่ะว่าหมายถึงใครเนาะพี่น้องเนาะโอเคเราก็อยู่ตรงนั้นเพราะว่าความคิดความที่ออกมาเผยคนเราถ้าไม่เห็นของจริงเราก็ไม่ได้ไปเชื่อว่าโอเคมันจะเป็นตามนั้น เพราะว่าณตอนนี้ตำรวจเองท่านผบ.ตร.เองก็บอกว่ามันต้องทำให้รัดกุมกว่านี้มันต้องใช้เวลาอีกหน่อย จะบอกว่าออกหมายจับรู้คนร้ายแล้วอะไรยังไงถึงจะรู้แต่เราก็ยังไม่ชัวร์ไม่ชัด ก็ยังไม่สามารถที่จะออกหมายจับได้ แสดงว่าคนที่เราสงสัยอาจจะเป็นคนที่เราสงสัยหรืออาจจะพลิกล็อกอาจจะไม่ใช่มันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะตอนนี้ทุกคนก็รอฟังรอลุ้นอยู่ ก็น่าจะงวดเข้ามาเต็มทีคดีของน้องชมพู่นะพี่น้องเนาะสิ่งที่เราต้องรอนี่ก็คือโอเคตอนนี้เท่าที่รู้นี่ก็คือเหตุการณ์ที่ ทางเจ้าของสำนวนคดี รวมถึงท่านผบ.ตร.นี่ก็คิดว่าคงรู้เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นอะไรยังไงแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่ชัวร์ถึงขั้น 100% เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นผลทางนิติศาสตร์ทั้งนิติเวชทั้งโรงพยาบาล ทั้งพยานบุคคล พยานแวดล้อมอะไรทุกอย่างนี่คิดว่าได้ครบแล้วล่ะค่ะเพียงแต่ว่าประมวลผลเอามารวมกัน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นตรงไหนจะเอาผิดอะไรยังไง มีข้อมูลน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน คิดว่าคงเป็นแบบนั้น แต่ก็ยังไม่ได้มีการออกหมายจับ ไม่มีการที่บอกว่าคนร้ายจากใครออกทางตำรวจ แต่โซเชียลก็มีการแชร์มีการโน่นการนี่ เพราะว่าการที่คุณอัดออกมาพูดก็คิดตามคุณอัดล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยมองว่าให้มองเป็นกลางๆ ยังไม่ต้องไปฟันธงว่าอะไรยังไง ผลพิสูจน์คดีออกมา เราก็ต้องรอดูทางเจ้าของสำนวนคดีที่ทางตำรวจเขาจะออกมาเท่านั้น คิดว่าท่านผบ.ตร.ได้ข้อมูลอะไรยังไง คิดว่าคงจะต้องออกมาแถลงแหละค่ะพี่น้องคะก่อนที่จะออกหมายจับไหมหรือขณะที่ออกหมายจับเนี่ยก็คงจะมีการแถลง นั่นคือเป็นสิ่งที่แน่นอน แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะพี่น้องคะเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าเหนือเทวดาก็ยังมีพ่อแม่เทวดาอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะโอเค อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟัง เราก็รอติดตามค่ะพี่น้องคะ8 เดือน 9 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบนะตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปมีแต่ข่าวค่ะพี่น้องคะข่าวคือข่าวใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนที่จะเป็นอะไรยังไง ก็คงคิดว่าไวๆนี้แหละจะได้คำตอบจากท่านผบ.ตร.หรือท่านที่ทำสำนวนคดีสรุปสำนวนคดีทุกอย่างประกอบกันประมวลผลเอามาประกอบกัน ถึงจะรู้ว่าโอเคเป็นจริงเป็นปลอมมันต้องมีน้ำหนักที่แน่ๆไม่งั้นก็จะเอาผิดในตอนหลังได้ สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราทำผิดหรือถ้าทางตำรวจทำผิดก็จะสามารถที่จะฟ้องร้องกันได้ มันก็เขาก็กลัวเขาก็เป็นนักกฎหมายเขาก็ต้องคิดแบบนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะมันก็เลยทำให้ว่าอาจจะยากหน่อยอาจจะช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์ก็คงจะใช้คำนี้ได้นะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ